คนบางคนน่ะที่มันแบบว่าตัวเองทำผิด และไม่ยอมรับผิดนะคะนะคะ เอาคนพิการมาประจาน โอ้ย อย่างนี้ก็ยังมีคนไปไอ้นี่ด้วยเนาะ น่าสมเพชนะคะ อืม เอาคนพิการมาประจานเนี่ยที่อย่างเงี้ยมัน ยังมีคนที่จะบางยังจะแบบว่า ไปฟังอยู่เหรอคะอยากจะถามหน่อยคนดีๆมีครบสามสิบสองหรือไม่อาจจะเกินไปก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ไม่ได้ขาดนะคะแต่อาจจะเกินอะไรเงี้ยนะ เอาคนพิการไปแขวนประจาน เอาคนปกติธรรมดาที่ครบสามสิบสองเนี่ยไปประจานก็ยังไม่เท่าไหร่นะอันนี้เอาคนพิการไปประจาน มันน่าสรรเสริญเหรอถามหน่อยดิ อะ โถ น่าสมเพชเนาะ นะคะ เห็นแล้วมันอดไม่ได้ไง ก็เลยต้องขึ้นมานั่งพูดค่ะเอาคนพิการไปประจานทั้งตัวเองผิด ส่งสติกเกอร์ให้เขาผิดไม่ดูตาม้าตาเรือยังจะให้เขาออกมาขอโทษเพื่อ มึงต้องไปขอโทษเขาไม่ใช่เหรอ มึงเป็นคนส่งผิดเออฉันขอโทษนะฉันส่งผิดแค่นั้นจบ มึงให้เขามาขอโทษอะไรมึง มึงนะมึงนะมีประเด็นกับกูอยู่นะกูไม่ยอมนะกูจะบอกให้นะ พี่มึงอย่าคิดว่าพวกมึงแน่ อีแก๊งชะนีผัวแก่ แก๊งชะนีที่หาผัวไม่ได้ ฮะแก๊งชะนีบางบางตัวชะนีบางตัวก็เลี้ยงผัวผัวที่ล้มละลายอ่ะ นะ ต้องไปนั่งดริงก์นะเอ้ยไม่ใช่ อ่า ตอนเช้ามาก็ไปนวดนวดเสร็จตอนบ่ายมาก็ไปนวดนวดเสร็จตอนดึกๆมาก็ไปนั่งดริงก์ ฮะหาเงินเลี้ยงผัว ควาย ที่ให้ปุ๊บนะออกมาลุมด่าออกมาลุมกินขี้กูกันที่กูโยนไปให้กันใหญ่นะพวกมึงนะ นะ หูตาสว่างกันไม่ได้สว่างกันไม่ได้มีแต่พวกโง่ๆนะคะเนี่ยพวกปึกปึกนะอยู่น้ำกันซุ่มปึกปึกแปนปีกนะปึกหายปึกวา อืม พวกปึกพวกนะ กูโยนขี้ให้รีบออกมางับขี้ที่กูโยนให้กันทันทีเลยอีช่างชั่วฮะ กะลีบ้างละไปเป็นกะลีบ้างละให้กูไปเป็นกะลีบ้างละโคตรพ่อโคตรแม่มึงตายอยู่ในสรภูมิส่องบ่คะฮะ โคตรพ่อโคตรแม่มึงตายอยู่ในสรภูมิส่องบ่ฮะหรือมึงเกิดมาในซ่องกูเปิดหน้าเปิดตากูได้ หน้ามึงมึงยังไม่เปิดออกมาเลยมึงเปิดหนังหน้ามึงออกมาก่อนก่อนที่มึงจะมาด่ากูให้กูเป็นเป็นกะหรี่ด่าว่าพวกมึงนี่พวกมึงนี่ด่าทรงเดียวกันเลยนะไซส์ใหญ่ขนาดไหนกูจะบอกให้นะใหญ่กว่าสมองพวกมึงอะนะ สมองอันน้อยนิดของพวกมึงอะ กูจะบอกให้นะรู้หรือยังทีนี้ว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ สันดาน โอ้โห พวกมึงนี่เก่งนะ ฮะ วิปริตผิดเพศ สันดานหมา ด่ากูจะให้กูเป็นกะหรี่อย่างเดียวด่าพวกกูเป็นกะหรี่ กะหรี่เคยไปอยู่เบื้องหลังใครและไม่มีใครมาอยู่เบื้องหลังพวกกูไม่มีใครสั่งกูให้ออกมาด่าพวกมึงกูออกมาด่าเอง สัตว์นรกอย่างพวกมึงเนี่ยนะไม่น่าเกิดเป็นคนมาได้เลย มึงไม่น่าเกิดมาเป็นคนกันเลย สมองไม่มีคิดเองกันไม่ได้วิ่งตามตูดกันต้อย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 กูไม่ได้อยู่เบื้องหลังใครกูจะบอกให้กูไม่เคยไปอยู่เบื้องหลังใครและไม่มีใครมาอยู่เบื้องหลังพวกกูไม่มีใครสั่งกูให้ออกมาด่าพวกมึงกูออกมาด่าเอง นะ เป็นกระเทยทำส้นตีนอะไรคะหึ กระเทยเขาเอาเขาเอาสากทะแยงเข้าไปหรือยังไงคะมึง เขาเอาสากทะแยงเข้าไปเหรอฮะ โอ้โห ด่ากูมาได้ กูเข้าไปทุกช่องค่ะช่อง YouTube ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายกูเข้าหมด ไม่ได้เป็นแค่ช่องผู้ชาย ฮะ ออกมาด่าที่อยู่ไปหาแม่มึงบ่ ฮะ แต่คนที่โรคจิตนะคือมันนะคะคนที่โรคจิตนะคือมันนะคะมันไหนแล้วก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน หาว่าไปเหยียดเพศสภาพเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะทุกคนคะใครที่อยู่มาแต่แรกเริ่มที่เห็นมันนี่นะคะมันใช้ชื่อว่าอะไรคะ ป๋าช่างแม่งใช่ไหมใครอ้าว กูเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าไอ้ป๋าช่างแม่งเนี่ยฮะคุณเพิ่งจะเห็นเพิ่งจะรู้นะคะว่าไอ้คนที่มันชื่อไอ้ป๋าช่างแม่งเนี่ยมันเป็นมันเป็นอ่ากระเทย หรือจะให้เรียกสุภาพหน่อยก็สาวประเภทสอง นะคะ
Dire comment faire, c'est à vous de faire l'effort.
เออ ใช่ไหม มันไหม มันใช้ชื่อป๋าช่างป๋าช่างแม่งใช้ชื่อป๋า แต่หาไปเหยียดเพศสภาพมัน กูไปเหยียดตรงไหนมึงเป็นมึงเป็นสาวสองเหรอเป็นกระเทยเหรอ อ้าวกูเพิ่งจะรู้นะเนี่ยเอามึงยอมรับมาเองนะทีนี้นะอ๋อ เอาละ ยอมรับมาเองเหรอว่าตัวเองเป็นกระเทยหืมถ้ามึงเป็นกระเทยมึงจะใช้ชื่อว่าป๋าทำไมสรุปมึงเป็นอะไรกันแน่คะมึงหาเพศมึงเจอหรือยังมึงหาตัวตนมึงเจอหรือยังไอ้แก ฮะ ใลูกสมุนประพจน์ในชุมชน หาว่าพวกกูจะทำลายพวกไหนคะ
Sens, notamment avec
มีกูนั่งด่ามึงอยู่คนเดียว อย่าโยงไปพวกค่ะ นะคะ อย่าโยงไปพวก มีกูนั่งด่าพวกมึงอยู่คนเดียว ไม่มีใครเข้ามาด่ากับกู ไม่มีใครเข้ามายุ่งกับกู ไม่มีใครเข้ามากล้ายุ่งกับกู มีกูนั่งด่าพวกมึงอยู่คนเดียวเนี่ย อีพวกสมุนพวกมึงทั้งหลายอะนะ ถ้าไม่มีสมองคิดเองนะ
Simplement, en fait, à les récupérer.
เขาสั่งอะไรก็ทำ เออเขาให้มาเขียนในชุมชนก็เขียน เขียนไม่ดูตาม้าตาเรือ เขียนไม่ดูเรื่องจริง
ที่ไม่ทำเหี้ยอะไรนอกจากผลิตคำดูถูกคนอื่นนะครับ เพราะว่ามันมีมนุษย์จำนวนไม่น้อย รู้สึกว่าตัวเองสูงส่ง เวลาพูดจาด้อยค่าคนอื่นนะครับ และเมื่อเรามองไปยังมนุษย์คนนั้นพบว่ามึงก็ไม่ได้ดีเด่เลย แต่วิธีการก็คือว่าแทนที่มึงจะทำตัวเองให้สูงขึ้น มึงใช้วิธีการกดคนอื่นให้ต่ำลง ด้วยคำพูดด้วยการกระทำวิธีการรับมือกับไอ้พวกคำพูด toxic หรือไอ้พวกคำดูถูก toxic แบบนี้คือกูไม่สนใจครับ